สวัสดีครับพี่ๆ ผมแจ่มกะโบเองครับ ไม่ได้เจอกันนาน ผมคิดถึงพี่ๆทุกคนเลยนะครับ เมื่อแม่กลับบ้าน ผมก็จะดีใจประมาณนี้ล่ะครับ ต้องเกาคาง
กระดูกติดคอ
ไม่ยอมไปไหนแหละ วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ ต้องอ้อนแม่สักพักก่อน พอที่จะมีความสุข
ไปอาบเลยไปอาบเลย
ไม่อย่างนั้นผมไม่ยอมครับ แม่ต้องเกาคางให้ผมจนกว่าผมจะพอใจ
ไปอาบเลยผมแม่ล้าง
ผมมีธุระ ต้องไปคุยกับพี่เด็กแว้นในซอย ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกัน ต้องมาตามผมไปเคลียร์นี่ ตกลงพี่ๆจะเอายังไงครับ จะให้ผมทำเหมือนเดิมไหม แต่ผมต้องขอค่าแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะเวลาการทำงานมันมากขึ้น ถ้าให้แบบเดิม ผมคงขอบายก่อนครับ
อืม
จะถ่ายรูปทำบัตรพนักงานใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็น 10แล้ว
โอเค ได้เลย
ถ้า10 ก็อายุผู้ใหญ่ก็60 แล้วอะ
ถ่ายรอๆนะพี่ อ้าวสรุป ตกลงว่าเราก็ทำงานร่วมกันเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ให้ผมคอยดูต้นทาง ส่วนพี่ๆก็ส่งของเหมือนเดิมนะ อย่างนั้นก็แล้วกัน โอเคครับ กลับบ้านก่อนนะ เหนื่อยและ กลับมาถึงบ้าน เหนื่อยก็นอนหอบ เป็นหมาหอบเลย ทำไมหอบได้เสียงดังขนาดนี้ล่ะแจ่มเอ้ย นี่ขนาดยังไม่ถึงเวลาทำงานเลยนะเนี่ย ยังเหนื่อยขนาดนี้ แล้วถ้าเวลางานเนี่ย จะเห่าไหวเหรอแจม พ่อจะไปแล้ว ต้องให้รางวัลลูกๆก่อน จะได้ไม่ร้องตาม ป้าจะถ่ายอะไรก็ถ่ายเถอะ รำคาญ โบขี้เกียจหนีแล้วเหนื่อย ใช่ไหมโบ ส่วนแจมนั้น ได้หาสนใจอะไรไหม นอนและนอน